โอ้ สวัสดีครับ ในช่วงค่ำของวันนี้นะครับ เรามีเอ่อ ข้าวเปล่าแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งใบ นะครับ ที่เราเหลือตั้งแต่เมื่อวาน แต่เราก็จะเออ มาทำเป็น อาหารชนิดใหม่ขึ้นมาที่จะกินในค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะนำไข่ไก่ ใบมะกรูดแล้วก็พริกแกงเนี่ยคลุกเคล้าผสมกันเข้าไปนะครับ คลุก เคล้าให้เข้ากันไปเลยนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย จากนั้นนั่นเองนะครับ ผมก็จะเอ่อเอามันลงไปทอดใน กระทะเลยนะครับ ผมก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ สีเหลือง สุก ขึ้นมาแล้วกลิ่นมันก็หอมขึ้นมาด้วยนะครับ โอ้หอมมากเลยนะเนี่ย จากนั้นนั่นเองนะครับเมื่อสุกเสร็จทอดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ แหนมหมู แหนมหมู หมูแหนม คลุกเคล้าลงไปนะครับ คลุกเคล้าค่อยๆบี้แล้วก็เออ ทำให้มันแตกตัวกันนะครับ บี้เข้าไปแล้วก็จะปรุงด้วยน้ำปลา มะนาวนะครับ เพื่อจะเพิ่มรสชาติให้มันเจ้มจนขึ้นนะครับเนี่ย อ๋อน้ำปลาผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะครับ อ่าจากนั้นผมก็จะตามด้วยมะนาวนะครับ ผมจะบีบมะนาวลงไปโอ้โหกลิ่นมะนาวเนี่ยหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย พูดแล้วน้ำลายสอขึ้นมาเลยน้ำลายไหลเลยนะครับ ผมก็จะใส่ ต้นหอมผักชีลงไป จากนั้นก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลุกเข้าไปเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอเค ผมคิดว่า เอ่อรสชาติหรือเครื่องปรุง อะไรเนี่ยมันน่าจะเข้ากันได้ดีแล้วนะครับผมจะชิมดูก่อนนะครับ ผมคิดว่ามัน ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะตักเสิร์ฟขึ้นใส่จานเลยผมว่าเยี่ยมแน่ๆเลยนะครับ อือหือ เหมือนจะอร่อยมากเลย มีพริกสดด้วยนะครับเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็เตรียมจานเลยนะครับ ว้าว ว้าว เผ็ด แต่ก็โอเค เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมากเลยครับ เราจะตักใส่จานพร้อมกับพริกทอดนะครับเนี่ย โอ้โห สีสันมันเป็นน่าจะอร่อยมากเลยนะครับ ผมจะกินมันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ อ่า เราจะเริ่มจาก เอ่อ เอ่อ เริ่มจากตรงไหนดีอ่ะ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเริ่มตรงนี้ เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เราจะกินเดี๋ยวนี้เลย ใจเย็นๆครับเนี่ย โอ้ ผมก็จะมีผักนะ มีผัก มีผัก แล้วก็ผมก็จะตักมันลงที่ผักนะครับ ตักใส่ผักเลยนะครับ แล้วก็จะค่อยๆหยิบมันขึ้นมานะครับเนี่ย โอ้ มันยุ่งยากพอสมควรนะครับ ในการจะกินแบบนี้นี่ แต่มันก็อาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้มันอร่อยขึ้นก็ได้นะครับ อ่า กินแล้วนะครับ โอ้โห คำใหญ่มากเลย อืม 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 รสชาติใช้ได้เลยทีเดียวครับ เยี่ยม เยี่ยมมากเลยครับ อ๋อ เหมือนจะมีอาการเผ็ดตามหลังนะครับ ขออีกสักคำหนึ่ง อืม อืม อร่อยมากเลยครับ ตามผักด้วยนะครับ ต้องกินผักเยอะๆด้วยนะครับเนี่ย อืม อร่อยมากครับ ถือว่า เอ่อ เราทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเชียวครับ สู้ๆครับ เยี่ยมมากเลยครับ โอ้ เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยมากเลย กินแบบไม่อยากหยุดเลย แต่ว่ามันก็อาจจะ เอ่อ เผ็ดหน่อยนะครับ ผมว่าผมกินพริกเข้าไปเม็ดหนึ่งนี่ แสบจนถึงแก้วหูเลยนะครับ มันร้อนออกหูเลยนะครับเนี่ย อ้าย เผ็ดมากเลย แต่ก็อร่อยครับ โอ้ย โอ้ กินคำโตๆนี่ สะใจจริงๆเลยนะครับเนี่ย อื้อหือ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย อืม อร่อยมากครับเนี่ย อื้อหือ แต่ก็เผ็ดเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม นี่นะครับ ผมก็จะตักวางใส่ผักอย่างนี้เลย ตักใส่ปุ๊บ อ๋อ นี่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  ดูนี่ ดูนี่ โอ้โห พริกเม็ดหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นก็กินอย่างนี้เลย นี่ ใส่พริกด้วย ผมคิดว่าพริกนี่จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นนะครับเนี่ย โอ้โห กินสักขนาดนี้เลย อื้อหือเยี่ยมมากเลย เหมือนจะเผ็ดมากเลย <laughs> เอาอีกสักคำไหม เอาอีกสักคำหน่อย โอ้ ทีนี้จะใส่พริกไหมเนี่ย ใส่พริกนิดนึง เออ <laughs> เอาใส่พริกอีกหน่อยนึง กินเลยนะครับ โอ้โห เป็นการกินที่มีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ แต่มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้มันอร่อยมากนะครับเนี่ย ว้าว แซ่บมาก เยี่ยมเลย ว้าว โอ้ นี่แหละครับ กินเลยนะครับ โอ้โห เขียวล้นออกมาปากเลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็เยี่ยมมากนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม